ครับสวัสดีนะครับเพื่อนชาวสวนมือใหม่ คลิปนี้อาหารทางใบควรจะให้ถี่แค่ไหนนะครับเพื่อนๆ และควรจะให้ในช่วงเวลาไหนนะครับของระยะใบของทุเรียนนะครับเพื่อนๆ คืออาหารทางใบ นั้นมีทั้งความดีและก็มีทั้งพิษนะครับกับทุเรียนถ้าเราให้ผิดจังหวะนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการจะให้ อาหารทางใบนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยใบแก่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ใบเข้าสีได้ประมาณนี้นะครับให้อาหารทางใบก็คือไม่มียอดอ่อนนั่นเองนะครับการฉีดอาหารทางใบก็จะ ไม่มีอันตรายต่อยอดอ่อนของทุเรียนนะครับส่วนใหญ่อาหารทางใบนะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับหรือจะเป็นฮอร์โมนหรือจะเป็น พวก สาหร่ายอะไรพวกนี้ก็จะมีอันตรายอยู่นะครับนะเราอาจจะไม่รู้นะครับนะเราอาจจะเรียนรู้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพื่อนๆขั้นนั้นว่าตัวไหนอันตรายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นการจะให้ก็คือผมว่าจะให้ดีที่สุดก็คือช่วง ใบที่ไม่มี ใบแก่นะครับนะไม่มีใบอ่อนไม่มียอดอ่อนอย่างนี้นะครับนะเป็นใบที่เข้าสีเพสลาดไปพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับให้อาหารทางใบแล้วจะให้บ่อยแค่ไหน สำหรับผมแล้วนั้นว่าประมาณสัก1รอบใบให้ครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ1รอบใบชุดนี้ได้6ใบนะที่ผมพาเพื่อนๆให้ดูนะครับ1รอบใบก็คือตั้งแต่แตกยอดอ่อนนะครับเพื่อนนะตั้งแต่แตกยอดอ่อนจนกระทั่งมาถึงใบเพสลาดเข้าสีแบบนี้นะครับนะเริ่มเข้าสีแบบนี้ ก็ให้ครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆนะให้ครั้งเดียวใน1รอบใบ ผมสำหรับผมแล้วเนี่ยคิดว่าพอนะครับนะคิดว่าพอเพราะว่าใบเขาก็ดู ใหญ่โตนะครับนะเพื่อนๆนะในใบนี้ใหญ่มากๆนะครับ ยาวกว่าฝ่ามืออีกนะครับเพื่อนๆแต่ผมก็เข้าใจนะครับนะบางที่ดินไม่ค่อยดีหรือว่าน้ำไม่ค่อยดีก็อาจจะต้องช่วยทางใบนะครับ เอาเป็นว่า ฉีดตอนที่เขาไม่มียอดอ่อนกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะจะฉีดถี่สักหน่อยก็ได้ช่วงที่ใบเข้มใบเข้าสีเข้มๆนะฮะ ใบเข้าสีเข้มๆจะฉีดช่วงที่ อาจจะให้ทีได้หน่อยหนึ่งนะครับนะเพื่อไม่เป็นอันตรายก็จะเป็น ความปลอดภัยที่เราจะต้อง ระวังกับใบทุเรียนของเรานะครับเพราะว่าให้อาหารแต่ละทีนะครับเพื่อนๆ ใบไหม้มาแล้วก็เสียดายเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็แบบนี้นะครับเพื่อนนะ ตอนแตกใบอ่อนก็ต้องฉีด อะบาเมกติน1รอบแล้วก็ประมาณช่วงนี้เพี้ยไฟลงเยอะมากนะเพื่อนๆนะเพี้ยไฟฝนมา2วันแล้วก็หยุดไป 4-5 วันแล้วก็มีฝนมาอีกนี่เพี้ยไฟลงอย่างมากเลยนะครับ ไม่คิดว่าปีนี้เพี้ยไฟจะแรงขนาดนี้นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นจะต้องฉีดอาจจะต้องสลับอาจประมาณสัก5วันนะเพื่อนๆนะ5วันครั้ง5วันครั้งนะครับนะป้องกันเพี้ยช่วงที่แตกใบอ่อนแล้วก็ช่วงที่เพี้ยลงหนักๆอย่างนี้นะครับแต่ละปีนะครับเพื่อนๆจะโดนไม่เหมือนกันนะอย่างเมื่อปีกายนี่เพี้ยไฟแทบจะไม่เท่าไหร่เลยนะครับแต่ปีนี้นี่ค่อนข้างจะหนักมากนะครับอยู่ที่อากาศนะครับ การจะเกิดเพี้ยเกิดอะไรต่างๆกับทุเรียนเนี่ยสำคัญอยู่ที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับวันหนึ่ง2วันนี้พลิกกลับ มาได้แบบชนิดที่ว่า กับทางเลยนะครับเพื่อนๆผมพาไปดูต้นหนึ่งนะครับเพี้ยไฟ เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะนี่ก็โดนเพี้ยไฟนะครับโดนเพี้ยไฟเข้าเล่นงานเพียงแค่ ระยะเวลาแค่ 2-3 วันนะเพื่อนๆนะ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับก่อนหน้านี้ใบที่เขาแก่เพสลัดไปเนี่ยนะครับเพี้ยไฟนะครับ สาเหตุที่ผมเอาไม่อยู่นี่คือคิงพัดเปียกน้ำนะเพื่อนๆนะใช้อาบาเมกตินตัวเดียว ฉีดไปครั้งหนึ่งทีนี้พอจะฉีดสลับเนี่ยไม่มีคิงพัดนะครับเปียกน้ำถ้าคนไหนเพื่อนคนไหนมี คิงพัดก็สลับทีๆนะครับนะถ้าไม่มีก็ต้องใช้ยาคนละตุ่มคนละกลุ่มกันนะครับอาจจะเป็นเซฟวิน85มาสลับกับคิงพัดนะไม่งั้นก็เป็นอิมิดาคอฟิตนะครับนำมาผสมน้ำฉีดสลับกันกับ อาบาเมกตินนะครับเพื่อนๆจะใช้ยาตัวเดียวไม่ได้นะครับใช้ยาตัวเดียวก็จะดื้อยาเป็นประมาณนี้นะครับนะเพื่อนนะเนี่ยในช่วงนี้ก็ไม่ควรที่จะฉีดสารอาหารนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราฉีดสารอาหารไปแล้วก็มีเพี้ยมาลงอย่างนี้ ใบเป็นอย่างนี้เราไม่เลยจะจับจุดไม่ได้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆ ถ้าอย่างนี้นะเราไม่ได้ฉีดสารอาหารเนี่ยเรารู้แน่นอนว่ามันจะมาจากเพี้ยไฟนะครับเพราะว่า เพี้ยตัวอื่นก็จะมองเห็นตัวนะเพื่อนๆนะจักจั่นฝอยก็มองเห็นตัวเพี้ยไก่แจ้ก็มองเห็นตัว ลายแดงก็จะกินใบแก่ ถ้าอย่างนี้สันนิษฐานได้อย่างเดียวนะครับคือเพี้ยไฟนะครับเพื่อนๆที่มดขึ้นยอดนะครับผมจากประมาณ 3-4 วันมานี้โดนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับใบกิ่วเลยนะครับยอดกิ่วเลยไม่ใช่ไม่โดนนะเพื่อนๆนะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าคิงพัดผมนะเปียกน้ำก็ยังสั่งซื้อมาไม่ได้นะครับเนี่ยยอดชุดนี้ก็อาจจะเสียไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยใบพวกนี้ ครับเพราะฉะนั้นการดูแลทุเรียนจะต้องสม่ำเสมอจริงๆนะเพื่อนๆนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโรคมา แมลงมาเพี้ยมาแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ3 วันเปลี่ยนไปเลยนะครับนะคนละอย่างกันเลยกับวันที่ยอดงามๆอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดู YouTube และรับชมนะครับเพื่อนๆมือใหม่อาหารทางใบก็ ดูกันนะครับว่าใครจะให้อย่างไรขอบคุณครับ